วันนี้จะมาแนะนำน้อง Teddy นะคะ เป็นปอมเพศผู้ขนแน่นหน้าหมี เดี๋ยวมาดูการวิ่งการเดินของน้องเขาดู ตอนเขายืน ดูนะคะว่าจะเป็นขนแน่นสำลีแล้วก็ดูลักษณะหน้าดูนะคะ ว่าขนแก้มนั้นฟูมาก ฟูมากหน้าสั้น ไซส์เล็ก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาวัด ขนาดกัน เลย นี่ถึงหัวก็ประมาณ 21 เซนติเมตรความยาวถึงหัวนะคะ ความยาวขา อยู่ที่ประมาณ6 เซนติเมตร แล้วก็ความยาวความ กว้างรอบอกรอบตัวเขาได้อยู่ที่ 23 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งก็ตัวเล็ก เป็นไซส์เล็กพอสมควร ราคาอยู่ที่ 12,000 ค่ะ เป็นเพศผู้ ตอนนี้ได้ประมาณ 40 วัน เดือนนิดๆ จะพร้อมย้ายบ้านตอนอายุ 50 วันนะคะ ก่อนส่งจะฉีดวัคซีนให้ 1 เข็ม ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง ชื่อน้อง Teddy สนใจติดต่อมาที่ 0803796342 ปิ่นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากค่ะ